ส่วนที่จันทบุรีเปิดแล้วนะคะ สรวงสวรรค์แห่งผลไม้เมืองร้อนปี 68 ค่ะ ซึ่งได้มีการรวบรวมของดีจาก 10 อำเภอ ทั้งผลไม้ สินค้าเกษตร แล้วก็กิจกรรมสนุกๆนะคะ พร้อมทั้งเปิดตัวทุเรียน GI ตัวใหม่ค่ะ เป็นการเดินหน้าส่งออกจากท้องถิ่นสู่สากล ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรี นายวิสุทธิ์ประกอบความดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดงานจันทบุรี สรวงสวรรค์แห่งผลไม้เมืองร้อน ปี 2568 ภายใต้โครงการขยายช่องทางการตลาดและการส่งออกสินค้าเกษตรสู่สากล โดยมีนายธัญสิทธิ์ชาติวิริยพงศ์เกษตรจังหวัดจันทบุรีกล่าวรายงาน พร้อมด้วยผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน หอการค้า สมาคมการท่องเที่ยว และส่วนราชการเข้าร่วม นายวิสุทธิ์เปิดเผยว่าการจัดงานนี้นะคะมีเป้าหมายเพื่อประชาสัมพันธ์สินค้าเกษตรคุณภาพของจังหวัด ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำและปลายน้ำ รวมถึงสินค้าโอท็อปสินค้า GI และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร พร้อมเผยแพร่องค์ความรู้และนวัตกรรมทางการเกษตร เพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิต และต่อยอดสู่ตลาดทั้งในและต่างประเทศโดยมุ่งหวังให้จันทบุรีเป็นศูนย์กลางของการกระจายผลไม้ และผลิตภัณฑ์แปรรูปที่มีมาตรฐานปลอดภัยและยั่งยืน ขณะที่ทางด้านเกษตรจังหวัดจันทบุรีระบุค่ะว่าภายในงานนั้นก็แบ่งออกเป็น 3 โซน คือโซนต้นน้ำที่มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตร โซนกลางน้ำจัดจำหน่ายสินค้าสดและแปรรูป จากกลุ่มเกษตรกร smart farmer และวิสาหกิจชุมชน และโซนปลายน้ำนะคะ จัดกิจกรรมการประกวดผลไม้ การแข่งขันเชิงเกษตร และมีการโปรโมทการท่องเที่ยวเชิงเกษตร นอกจากนี้ภายในงานก็ยังจัดเต็มทุกวันนะคะ ตลอดทั้งงานยาวไปจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคมนี้เลยค่ะ อย่างเช่นการประกวดผลไม้ 6 ชนิด การแข่งขันส้มตำลีลา การจัดกระเช้าผลไม้ พร้อมทั้งพบศิลปินรับเชิญนะคะ อย่างเช่น เก่งทชยะนะคะ แล้วก็แพรลี่ไพวัน โดยเปิดให้เข้าร่วมประกวดและแข่งขันฟรีค่ะ พร้อมทั้งของรางวัลมากมายเลยทีเดียว สำหรับทุเรียนจันทร์นะคะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า GI ลำดับที่ 152 ของประเทศ และลำดับที่ 3 ของจังหวัดจันทบุรี ต่อจากพริกไทยจันทร์และเสือจันทบูรณ์โดยมีพันธุ์เฉพาะที่มีรสชาติและก็เนื้อสัมผัสโดดเด่นเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศ งานนี้นะคะจันทบุรีสรวงสวรรค์แห่งผลไม้เมืองร้อนนับว่าเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากของจังหวัด โดยบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อสร้างรายได้สร้างโอกาสและส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน